นี่พี่โจต้องแบบถูกใจได้เลย เพราะว่า
งานอะไร
TV Inside ไง Award นี่ ไปมาไปมา
เอาพูดได้ไปมาด้วยเหรอ
นี่ ไปมาดาราเต็มเลยพี่อ้ำพัชราภาอะไรอย่างเงี้ย
นี่ รางวัลนี้จำได้
ทำไม
นางเอก Hot แห่งปีครับ
ใครฮะ
คุณอั้มพัชราภา
โอ้โห
จะบอกว่าเป็นที่ภูมิใจของพี่ตุ้ยมากเลย
ทำไมอ่ะ
พี่ตุ้ยนี่เขาแบบว่าผมได้มีโอกาสดูว่าแบบ ต้องไปดูเองแล้วล่ะ
พี่ตุ้ยเขาขึ้นไปแชร์รางวัลนี้นี่ใช่ไหม
เชิญรางวัลแต่ว่ามันไม่ได้แค่เชิญเฉยๆนะสิ
มันมีอะไรมากกว่านั้นเหรอคะ
ใช่ครับ
อยากดูแล้วพี่โจ
ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
งานนี้ศิลปินชาว AF ก็มีไปร่วมโชว์ร่วมเชิญรางวัล และรางวัลต่อไปสามหนุ่มหล่อของเราตอนตุ้ยนัทก็ร่วมเชิญรางวัลกันด้วย ซึ่งการเชิญรางวัลครั้งนี้ นายโจก็บอกแล้วว่านำความปลาบปลื้มมาสู่นายตุ้ยมากๆ จะเป็นยังไงไปชมภาพกันค่ะ
ขออภัยนะคะรองเท้าไม่ค่อยดีค่ะ
แหมงานนี้เป็นแค่มุกหยอกๆของสาวอ้ำเขานะคะ อย่าคิดมากนะจ๊ะนายตุ้ยเอ้ยอย่าคิดมากนะจ๊ะแฟนคลับอ่ะพูดเรื่องนายตุ้ยไปแล้ว นายตุ้ยเองเขาก็มีโชว์ในงานนี้กันด้วย นอกจากนายตุ้ยก็ยังมีพี่ต้นและสาวๆ G2G กันด้วย งั้นไปชมกันเลย
ถ้าไม่มีเธอชีวิตฉันคงลำบาก ถ้าไม่มีเธอ แล้วฉันจะรักใคร จะมีใครให้รักเพราะเธอ คือรักครั้งแรกของชีวิต เพราะเธอคือคนสุดท้ายของหัวใจ ดาวบนฟ้า ทุกดวงเอามาฝาก